ปีนี้ก็ช่วยขายแล้วก็บอกแล้วที่ขอบคุณทางเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลเป็นอย่างสูงเพราะว่าในความสุข เพราะว่า ดี
มีเกษตรกรเป็นเครือข่าย ไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ต้องขอ
สถานการณ์ว่าครับ
ปีก่อนๆก็ทำแล้วปีนี้ก็ยังทำต่อ
เพราะว่าปีนี้ก็ซื้อไปสามสั่งไปสามครั้งก็ขนาด
ตอนนี้สั่งไปทั้งหมดกี่ครั้งแล้วเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลก็จะช่วย สนับสนุนส่งเสริม พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ ในการที่จะ เขาลูกจะครึ่งโลกว่า
กว่า
ลูกเดียว
ลูกเดียว
ครับ เก้า
900 กรัม
โอ้โห
958 กรัม อีกนิดเดียวก็โลนึงแล้ว
นี่ลูกเดียวนะ ไม่ใช่ใหญ่อย่างเดียวนะ หวานด้วย
ผ่านด้วย
ทั้งใหญ่ทั้งหวาน
ประมาณ50 สาขาของเพิ่งเริ่มออกทยอยเพิ่งเริ่ม
ประมาณ
เดี๋ยวผลผลิตไปก็จะขยายสาขาไปเรื่อยๆ
ได้มันคือนิ่มนวล นิ่มนวลผ่าเนี่ยมาได้
โอ้โห
สุดยอดครับ
อร่อยค่ะอร่อยค่ะ เปรี้ยว
หวานสะดุ้งครับ หวานสะดุ้ง
สุดยอดนะคะสุดยอดเลยค่ะ
ใช่ไหม ชิมแล้วรสหวาน เนื้อปุย ส่วนแป้งส่วนบางรสหวานเนื้อปุยใช่ไหมครับ หวาน
สะดุ้ง
หวานหวานสะดุ้งกระท้อนตะลุงลพบุรี
หวานทุกลูกอร่อยทุกสวน
หวานทุกลูกอร่อยทุกสวน
คือให้ทุกสวนได้ปรับปรุงคุณภาพให้มันเริ่มทำ
คนเริ่มจาก ครับก็โทรมาถามว่าเอ้ยทำไม ในคำว่าสะดุ้งจริงๆแล้วมันคือเปรี้ยวแต่ของเราเนี่ยมันกลายเป็นสะดุ้งหวาน เพราะว่าไม่คิดจะตอนแรกเนี่ย
ได้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพตรงนี้ว่าถ่าย เพราะว่ามันมีงาน
เพราะว่ามันหวานสะดุ้งใช่ไหม
หวานสะดุ้งท่านพนิช จะไปเล่น แต่เรา
ใช่ พยายามชวนเกษตรกรเข้ามามีส่วนร่วมช่วยกัน เท่มาก
ทางนี้ค่ะ
โรงเรียน ครับ พยายามให้เกษตรกรเอาวัสดุเหลือใช้จากธรรมชาตินะฮะมาใส่เป็นแพ็กเกจ
ไม่ไปเกี่ยวกับพวกพลาสติกไม่อะไร
ไม่ต้องไปใช่ครับพยายามลดเรื่องการใช้พลาสติกใช่ครับ
สี
แต่ว่าจะใส่ถุง
จำหน่ายเอง
ตัวเกษตรกรมาจำหน่ายเองด้วย
ใช่ครับ อย่างของจริงใจตรงนี้ก็เหมือนกัน เกษตรกรก็มาจำหน่ายเอง